ก็สวัสดีครับ อันนี้ฝนหยุดแล้ว เราก็แอบมาดูในสวน มืดๆกัน นะ อันนี้หงเป่าสือดูนะครับ อัตรา การเป็นดอก ก็การติดลูกอยู่ครับ มีชุดหนึ่งชุดสองชุดสาม บางอันก็ปล่อย บางกิ่งก็ปล่อยไว้ยาว บางกิ่งก็ตัดให้มันแตกใหม่ เห็นไหม ติดลูกดี ก็ เนี่ยครับ อันนี้ยอดไม่ได้ตัดนะเห็นไหมเห็นไหม เหมือนที่ผมบอกครับ ถ้าเราห่อแบบนี้ครับ เราก็ตัดได้ พอตัดแล้วกว่าลูก จะโตลูกจะแก่ ก็แตกกิ่งใหม่ พอแตกกิ่งใหม่ปุ๊บก็เป็นดอก แล้วแทงดอกใหม่มา แตกกิ่งใหม่มาก็เป็นดอก เป็นดอกแล้วก็เป็นลูก เป็นลูกติดด้วย เห็นไหม ก็ลองดูนะครับ อันนี้ผม ทำ แบบชีวภาพ ปลอดสารเนาะ แต่ว่าฉีดบ่อยมาก <laughs> สามวันเจ็ดวันห้าวันฉีดที ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนด้วย เนี่ยครับ ดูใต้ใบนะ เนี่ย เนี่ยขาวๆนี้ จะเป็น พวก กัปตันบีทีกับ บิวเรีย มีทาเซียมนะ ขาวๆเขียวๆเนี่ยครับ อันนี้เป็นสเปอร์เขานะครับ สเปอร์เขา แล้วก็ที่โคน ที่โคนผม ใช้ บี เอส นะครับ กัปตัน บี เอส หรือว่าบางทีก็เป็นไตโคโดมา ใช้ใส่แบบเชื้อสด บางครั้งก็ฉีดนะ แต่ช่วงนี้ฝนผมก็ใส่สดที่โคนเลยครับ ก็ดึกๆมาชมเดินชมเดิน เล่น ลองดูบรรยากาศมืดๆ สวนผสมผสานเล็กๆน้อยๆ นะครับดูต้นนี้ ต้นนี้ยังดกเลย แต่ไว้ลูกไม่เยอะครับ ตัดทิ้งเป็นร้อยอะครับ เห็นไหมตัดทิ้งเป็นร้อยอะแต่ไว้ ไว้แค่ ไม่ถึงครึ่งของครึ่ง ต้นนี้ก็เป็นลูกปลายกิ่งนะ อันนี้ก็พอไปได้ครับ อันนี้แตงโม อันนี้หง หงเป่าสือ มีหงจ้วนสือ โอ้ก็มีหลายอย่างกันครับในสวนผม ผมทำ ผสมผสานกันหลายๆสายพันธุ์ เอ่อ อันนี้หงจ้วน แล้วก็อันนี้หงเป่า อันนี้ผมทำ อ่า ระบบทดลองนะครับ ก็คือทดลองแล้วก็จะได้บอกเพื่อนๆถูก เผื่อเพื่อนๆถามเข้ามา อ่า ทดลองไปด้วยแล้วก็แบ่งให้ลูกค้าชิมด้วย แต่ช่วงนี้ของหมด <laughs> นี่ครับ เห็นไหม โล่ง นี่ดูเป็นลูกปลายกิ่งนะ ลองดูนะครับ นี่ นี่ นี่เป็นลูกปลายกิ่งเห็นไหม ผมก็ชอบเป็นลูกปลายกิ่งนะ อ่า สำหรับไว้สูงนะครับ สำหรับผมนะ ผมไว้สูงไว้ยาว นะ ก็เป็นลูกปลายกิ่ง แต่ถ้าตัดแต่ง แต่ถ้าตัดแต่งนะ ตัดแต่ง ตัดแต่งก็เป็น แต่ต้องฉีดยาเยอะ ใช้พวกแคลเซียมโบรอน พวก อ่า น้ำหมัก มูลค้างคาว หรือว่า สาหร่าย ต้องใช้สาหร่ายทะเล โอ้ หลายหลายอย่างครับ ถึงจะติดลูกนะ ถ้าเราทำแบบแนวตรง เขาฉีดกัน สามวัน ห้าวันครั้งนะครับ ถ้าทำแบบ เคมีหรือว่าทำแบบ ให้ติดลูกเยอะๆเลย ระดับผมก็ซื้อนะ แต่ของผมเอาแบบชีวภาพแบบ เบาๆพอ อันนี้ อันนี้ผมจ้วน นะ อันนี้ตัดไปเยอะแล้ว ตัดไปเยอะแล้ว แต่ก็ได้หลายลูก ดูลูกเขานะ หลายชุดมากเหมือนกัน ผมก็ตัดทิ้งไว้ ไว้ไม่เยอะ ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง ไว้ไปก็ รสชาติไม่อร่อย แล้วก็ตัดทิ้งเน้นไว้ทำรสชาติให้อร่อยอร่อยเนี่ยดู อันนี้ของปอบสือเห็นไหม อันนี้แตงโม ดูแตงโมเขาอืม อ่ะ อันนี้เปิ้ลหนงมี่ ก็ตัดไปเรื่อยๆครับผมใช้ หลายๆระบบ เข้ากันมานี่ เห็นไหมนี่ป้องกันแมลงได้แมลงวันทองได้อย่างดี นี่ของปอซื้ออีกอย่างหนึ่งไว้สูงลิฟเลยผม เป็นลูกดีมากเลยแต่ว่าเห็นไหม น่า เรามาชมสวนกันดึกๆนี่ อันนี้ของปอซื้อ อันนี้แตงโมโอ้ เดินไปเดินมา นี่อันนี้ของปอซื้อ อ่า ชมชมกันดึกๆนะครับ สวัสดีครับ